แอปบริหารคลินิก Easy Clinic สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับสำหรับวันนี้จะมาสาธิตวิธีการแก้ไขรายละเอียดการให้บริการนะครับสำหรับเพื่อนๆที่นำไปแล้วนะครับ ต้องการแก้ไขรายละเอียดตัวนี้ตัวแอปเราสามารถที่จะแก้ไขได้ทุกอย่างนะครับ มาดูกันเลยครับ ในการแก้ไขรายละเอียดนะครับ การให้บริการนะสามารถแก้ไขได้โดยที่มาที่บันทึกย้อนหลังครับนะบันทึกย้อนหลังตัวนี้เราสามารถที่จะแก้ไขได้โดยที่คลิกที่ Search นะครับ ด้านบนสุดแล้วก็ค้นหาชื่อที่เราต้องการครับลองนายออนออนก็จะมีของคนชื่ออ่อนมาครับ เลือกวันที่ในที่นี้ก็จะมี 1 บริการ คลิกครับ ด้านบนขวามือคลิกที่ตรวจรักษาครับ หลังจากคลิกที่ตรวจรักษานะครับ ก็จะแสดงรายละเอียดการให้บริการนะครับ เราสามารถแก้ไขได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1 แก้ไขวันที่รับบริการโดยสามารถคลิกที่ปฏิทิน แล้วก็เลือกได้เลยครับ แก้วันเวลาเนาะเอา 18 นาฬิกาแล้วกันตรงนี้มัน 2 ทุ่มเนาะเอาเป็น 3 ทุ่มก็เป็น 09 แม้แต่จะเปลี่ยนคนหรือผู้รับบริการเลยก็ได้นะครับ สามารถเปลี่ยน vital sign temp หรืออย่างอื่นได้นะครับไม่มีน้ำหนักเหรอหนัก 70 ไป สูง 175 74ซะงั้นนะครับ ใส่ออกเซตไหมโอเคครับ หรือว่าเราจะเพิ่มรูปภาพการให้บริการก็สามารถเพิ่มได้นะครับเพิ่มยาไหมเพิ่มยาก็ใส่เข้าไป new นะครับกากบาทไปเพิ่มยาอาจจะเพิ่มพารา save ครับมีพารามาให้นะครับ ตรวจแล้วนะครับ กด save ครับ และข้อสำคัญนะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไขการให้บริการไปแล้วนะครับ ไอ้ไฟล์เวชระเบียนที่อยู่เนี่ยจะเป็นรายละเอียดข้อมูลเดิมนะครับ จะเป็นข้อมูลเดิม มันจะไม่อัปเดตอัตโนมัติทันทีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆต้องหรือพี่ๆนะครับ ต้องรอให้ตัวเลขสีส้มนี่หายไปก่อนนะครับ ตัวเลขสีส้มหายไป sync complete เรียบร้อยนะครับ แล้วมากดปิดนะครับ กดปิดไฟล์ OPD ใหม่นะครับพอกดปิดเสร็จแล้วนะครับ รอตัวเลขสีส้มหายนะครับ รอตัวเลขสีส้มหาย หลังจากตัวเลขสีส้มหายเสร็จแล้วนะครับ รอสักครู่ sync เสร็จแล้วนะครับ กดเปิดใหม่ครับ เพื่อให้เขาสร้างไฟล์เวชระเบียนไฟล์ใหม่ขึ้นมาจากข้อมูลที่อัปเดตข้อมูลใหม่นะครับ และรอสักครู่นะครับ รอสักครู่ตัวนี้หมดปั๊บไฟล์เวชระเบียนขึ้นมาก็สามารถกดเปิดได้เลยนะครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการแก้ไขการให้บริการนะครับ สามารถแก้ไขได้ไม่ว่าจะเป็น วันที่เวลาหรือแม้แต่ตัวคนไข้เองนะครับ รายละเอียดการจ่ายยาสถานะอะไรก็ตามแก้ไขย้อนหลังได้หมด ซึ่งเราตัวแอปเราสามารถเปิดและยืดหยุ่นสำหรับ แอป สำหรับคลินิกนะครับ ทุกที่โดยเฉพาะคลินิกชุมชนนะครับ เรามีการแก้ไขย้อนหลังอะไรอยู่แล้วนะครับ สามารถทำยืดหยุ่นแล้วนำไปใช้งานได้ง่าย แล้วก็ใช้งานได้จริงครับท่านใดสนใจนำไปใช้งานก็สามารถ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ หรือ สุกัน.ต้น หรือก็เป็นเบอร์โทรนะครับ 0626456594 แอดไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามได้ แล้วมีการสอนการใช้งานนะครับ หลังจากได้รับแอปไปแล้วเราจะนัดสอนการใช้งาน และก็ ให้คำแนะนำผ่านไลน์ตลอดการใช้งาน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ